สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตือน สิบเจ็ด จังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน เตือน สิบเจ็ด จังหวัด ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก เฟซบุ๊ก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม โพสต์ข้อความโดยระบุว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปภก โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ ได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยง ประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่สอง หนึ่งห้าหนึ่งทับสองห้าหกหก ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก เวลา ห้านาฬิกาแจ้งว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยและลงสู่อ่าวมัตตบัน สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ทั้งนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ดังนี้ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และ ห้า จังหวัดได้แก่ นนทบุรี อำเภอเมืองปากเกร็ด ปทุมธานี อำเภอคลองหลวง ธัญบุรี สมุทรปราการ อำเภอเมือง บางพลี บางเสาธง เพชรบุรี อำเภอเมืองชะอำ แก่งกระจาน ท่ายาง บ้านลาด และประจวบคีรีขันธ์ อำเภอทับสแก บางสะพาน บางสะพานน้อย ภาคตะวันออก สี่ จังหวัดได้แก่ ชลบุรี อำเภอบ้านบึงศรีราชา บางละมุง ระยอง อำเภอเมืองแกลง ปลวกแดง จันทบุรี อำเภอเมือง ขลุง มะขาม ท่าใหม่ นายายอาม เขาคิชฌกูฏ ปงน้ำร้อน สอยดาว ตราด ทุกอำเภอ ภาคใต้ แปด จังหวัดได้แก่ ชุมพร ทุกอำเภอ สุราษฎร์ธานี อำเภอท่าชนะ ไชยา บ้านตาขุน พนม คีรีรัตนิคม เกาะสมุย เกาะพะงัน ระนอง ทุกอำเภอ พังงา อำเภอเมือง คุระบุรี ตะกั่วป่า ปะกง ท้ายเหมือง ตะกั่วทุ่ง ทับปุด ภูเก็ต ทุกอำเภอ กระบี่ อำเภอเมือง เกาะลันตา คลองท่อม ปลายพญา อ่าวลึก ตรัง อำเภอเมือง รัชดา ห้วยยอด นาโยง และสตูล อำเภอเมือง ละงู สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังคลื่นลมแรงใน หก จังหวัดภาคใต้ ได้แก่ ระนอง อำเภอเมือง สุขสำราญ กะเปอร์ พังงา อำเภอเมือง เกาะยาว ทับปุด ตะกั่วทุ่ง ท้ายเหมือง ตะกั่วป่า กุระบุรี ภูเก็ต ทุกอำเภอ กระบี่ อำเภอเมือง คลองท่อม เกาะลันตา เหนือคลอง อ่าวลึก ตรัง อำเภอกันตัง สิเกา ปะเหลียน หาดสำราญ และสตูล อำเภอเมือง ละงู มะนัง ทุ่งว่า อย่างไรก็ตามประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ขอให้ติดตามสภาพอากาศ และข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ